ค่ะ จากใบงานที่ครูให้ไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนหาพื้นที่นะคะ สูตรในการหาพื้นที่ของเราก็คือพาย r ยกกำลังสอง ค่าพาย พายมีอยู่ 2 ค่าก็คือ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 นะคะ ให้นักเรียนเลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยว่าไหนคิดเลขง่ายกว่ากัน มาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ ดูจากรูป นักเรียนดูรูปนะ ค่า r ค่า r ก็คือเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ 14 ก็คือ 7 เมตร ตอนนี้เรามาแทนค่าในสูตรเลย พื้นที่วงกลมสูตรก็คือพาย r ยกกำลังสอง แทนค่าไป พายคือ 22 ส่วน 7 r คือเราหาไว้แล้ว ครูเขียนไว้ให้แล้วคือ 7 กำลังสอง 7 กำลังสองก็คือ 7 คูณ 7มาแทนตรงนี้อีกทีนึง 22 ส่วน 7 คูณ 7 7 แบบนี้ คราวนี้ดูว่ามีอะไรตัดทอนกันได้ไหม อันนี้ตัดทอนกันได้เหลือ 1 อันนี้ตัดทอนได้เหลือ 1 ก็จะเหลือ 22 คูณกับ 7ไปทดในเศษกระดาษ ไปทดในเศษกระดาษก่อนนะ 22 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่ 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 7 2 14 เป็น 154 เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ก็จะได้ 154 หน่วยคือ ตารางเมตร โอเค คราวนี้มาดูข้อที่ 2 นักเรียนดูข้อที่ 2 นะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนหา r ก่อน r คือเท่าไหร่ r คือครึ่งหนึ่งของ 2.8 เห็นไหม เพราะเส้นนี้มันยาว มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งครึ่งเพื่อให้มันกลายเป็นรัศมีหรือ r ครึ่งหนึ่งของ 2.8 ก็คือ 1.4 หน่วยเป็นเมตร 1.4 เมตร คราวนี้เรามาแทนค่าในสูตร สูตรในการหาพื้นที่ก็คือพาย r กำลังสอง พายมันเป็น 1.4 ครูขอใช้ 22 ส่วน 7 คูณกับ 1.4 กำลังสอง เขียนอีกบรรทัดหนึ่ง 22 ส่วน 7 คูณ 1.4 คูณกับ 1.4 เสร็จแล้วนักเรียนดูว่ามีอะไรตัดทอนกันได้ไหม เห็นแวบๆมี 7 1 7 อันนี้ได้เป็น 0.2 จะเหลือ 2 2 เอ้ย ขอโทษค่ะ 0.2 คูณกับ 22 แล้วก็คูณกับ 1.4 แบบนี้ เราคูณกันเลยเนาะ เอา 22 คูณกับ 0.2 ก่อน มันก็จะกลายเป็น 4.4 มันก็คือเอา 2 ไปคูณกับ 22 เนี่ยแหละ แล้วเราก็ค่อยใส่จุดทีหลัง ก็จะเหลือ 4.4 คูณกับ 1.4 มาคิดในเศษกระดาษ 44 คูณ 1 4 แบบนี้ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 4 16 17 อันนี้ 4 4 บวกกันเป็น 6 1 ทด 1 5 6 ได้เท่ากับ 6 1 6อันนี้คูณกัน 6 1 6 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ยทั้งหมด 2รวมอันนี้เป็น 1 อันนี้ก็ 1 รวมกันเป็น 2แล้วก็มาใส่ตรงนี้ 2 ตำแหน่งปุ๊บ ก็จะได้ 6.16 ตารางเมตร โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 อันดับแรกเลยนักเรียนหาค่า r ก่อน อันนี้ค่า r ตัวนี้ใช้ได้เลยไหมคะเนี่ย ดูซิ ต้องไปแบ่งครึ่งไหม เห็นความแตกต่างไหมคะ ถ้าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแบบนี้เราต้องแบ่งครึ่งเพื่อให้มันเป็นรัศมี แต่อันเนี้ยมันเป็นรัศมีแล้ว เราก็เอามาใช้ได้เลย ก็คือ 3.5 เซนติเมตร แทนลงไปในสูตรเหมือนเดิม คราวนี้ครูไม่เขียนสูตรแล้วนะ ครูแทนค่าเลยนะ พายครูใช้เป็น 22 ส่วน 7 r ก็คือ 3.5 กำลัง 2 22 ส่วน 7 คูณ 3.5 คูณ 3.5 เสร็จแล้วตัดทอนกัน 7 1 ได้ 7 7 5 35 แต่อันนี้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งใส่จุดเอาไว้เหมือนเดิม จะเหลือ จะได้เป็น 22 คูณ 0.5 แล้วก็คูณ 3.5 ครูเอา 22 คูณกับ 5 ก่อน 22 คูณ 5 เป็นเท่าไหร่คะ 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 เอ้ย ทด 1 เป็น 11อันนี้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 2 อันนี้คูณกันจะได้เป็น 11 คราวนี้เหลือ 11 คูณกับ 3.5 เอา 35 ตั้งแล้วก็ 11คูณกัน 3 5 3 5 ตรงนี้นักเรียนน่าจะได้แล้วครูไปอย่างเร็วเลยนะ 385ได้385โอเคได้385แล้วเราก็ใส่จุดที่หลัง จุดหนึ่งตำแหน่งหน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร โอเคนะคะ ครูทำให้ดู3ข้อเดี๋ยวข้อที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะ